เย็นวันนั้นผมกับเพื่อนตัดสินใจท้าพิสูจน์เรื่องเล่าของบ้านร้างท้ายหมู่บ้านที่ร่ำลือกันว่าเฮี้ยนนักหนา บ้านไม้เก่าคร่ำคร่าหลังนั้นตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่โอบล้อม มีเถาวัลย์เลื้อยพันจนดูน่าขนลุก แม้แสงตะวันจะยังไม่ลับขอบฟ้า แต่บริเวณนั้นก็ดูมืดสลัวราวกับไร้ซึ่งชีวิต เราย่องเข้าไปอย่างเชื่องช้า ความเงียบภายในบ้านน่ากลัวกว่าความมืดมิดภายนอกหลายเท่า อากาศภายในเรือนเย็นยะเยือกจับใจ แม้จะเป็นคืนเดือนหงายที่อบอุ่น ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นเก่าของม้าที่ผุพัง ทุกย่างก้าวพาเราลึกเข้าไปในความรู้สึกที่ถูกกดดัน ราวกับมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้อง ผมรู้สึกเหมือนขนทั่วร่างกายลุกชันโดยไม่ทราบสาเหตุ เพื่อนของผมเริ่มมีอาการตัวสั่นเล็กน้อย ทุกคนพยายามที่จะซ่อนความกลัวของตนเอาไว้ เราเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆที่มืดและรกร้าง จนมาถึงห้องหนึ่งที่ดูเหมือนห้องนอนเก่าแก่ ผ้าม่านขาดรุ่งริ่ง หน้าต่างบานใหญ่เผยให้เห็นความมืดมิดด้านนอก และตรงกลางห้องมีเปลเด็กเก่าๆวางอยู่ ผมเดินเข้าไปใกล้ มองลงไปในเปลว่างเปล่า จู่ๆความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แผ่ซ่านเข้ามาจากด้านหลังอย่างรุนแรง ผมรู้สึกราวกับมีลมหายใจที่เย็นเฉียบรดต้นคอ ไม่ใช่ลมปกติ แต่เป็นความเย็นที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ผมไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่ดวงตาของผมพลันเหลือบไปเห็นเงาจางๆที่สะท้อนบนพื้นไม้ขัดมัน เงาหนึ่งที่คล้ายเงาของร่างเด็กเล็กกำลังยืนอยู่ใกล้เปลนั้น ไม่ใช่เงาของผมและเพื่อนๆ มันเป็นเงาที่บิดเบี้ยวและจางจนแทบมองไม่เห็น แต่ผมสาบานได้ว่ามันเคลื่อนไหว ผมสัมผัสได้ถึงแรงกดดันในอากาศที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับกลิ่นดินและดอกไม้แห้งที่ลอยมาปะทะจมูกอย่างชัดเจน เป็นกลิ่นที่ทำให้นึกถึงความเศร้าสร้อยอย่างยิ่ง ผมยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว แรงกดดันนั้นมหาศาลจนผมแทบหายใจไม่ออก ผมพยายามกระพริบตาหลายครั้ง หวังว่าภาพนั้นจะหายไป แต่มันยังคงอยู่ที่เดิม ยิ่งผมมองนานเท่าไหร่ เงานั้นก็ยิ่งชัดขึ้นเล็กน้อย แม้จะยังคงเป็นเพียงรูปร่างที่จางพร่า แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มีชีวิตจริงอยู่ตรงนั้นก็ชัดเจนจนน่ากลัว เพื่อนของผมคงรู้สึกได้เช่นกัน เพราะพวกเขาเริ่มถอยหลังอย่างเชื่องช้า แล้ววิ่งออกไปจากห้องนั้นทันที ผมเองก็พลันได้สติ วิ่งตามพวกเขาออกไปอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย ผมรู้ดีว่าค่ำคืนนั้นผมไม่ได้เห็นเพียงแค่เงา แต่คือการเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไร้ตัวตน แต่มีอยู่จริงในความมืดมิดของบ้านหลังนั้น